ต่อแต่นี้ไป เราชาวจ่านกร้อง ขอนำท่านออกไปยังกรุงโกสัมพี นายพิชิตชัยจะจำลองเวทีเล่าเรื่องกรุงโกสัมพีให้ท่านฟัง นายท่านอย่ารอช้าเชิญทัศนาเมืองมีมนต์ขลัง เหล่านางล้วนมีพลัง โอมเพียงเชิญฟังเพลงโกสัมพี
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง ได้เจออนงรูปทรงเธอสวยวิไล ปากคอข้างคิ้วเพราะผิวระไม ตาคมกลมใส บาดใจดุจเนตรสา แรกเจอเธอฉันพลัำเพอคิดถึงเจ้า ดุจดังนงเยาเป่ามนมัดใจชายกระเสือกกระสน ดังคนใกล้ตาย ทุรนทุรายอยากได้นวลน้องมาครองนางใด ว่าสวยในจินตนิยาย อย่ามาหมายชิดใต้พ่ายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องจำสาวโกสัมพี ให้ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อลายคนดี แนบใจเราสอง ทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง นางใด ว่าสวยในจินตนิยาย อย่ามาหมายชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ให้ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธออย่าให้ฉันเพลอเพลอเลยคนดี แนบใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง
โอ้โห
เยี่ยมยอดเลยลูกเอ้ย
ไม่รู้จะบอกว่ายังไง โอ้ย
อลังการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากหรือว่าน้องๆแดนเซอร์ หรือว่า
โอ้โห
ตัวนักร้องเองก็วันนี้เต็มที่มาก
โอ้โห
ครับ
ๆนะคะ ร้องอยู่มีไปเป่าด้วยอ่ะ
เป่าอะไรคะ
คลาริเนตครับผม
คลาริเนต
ครับ
แล้วสังเกตนักร้องนำไหมในรอบแรกเพลงช้าเขาร้อง
ค่ะ
นิ่ม
พอมาเพลงเร็วไปตีกลอง พอมารอบเพลงถนัดร้องด้วย
เป่าคลาริเนตด้วย
เป่าด้วยคลาริเนตด้วย แล้วก็
และที่อึ้งทึ่งมากเลยพี่
ครับ
ฮโดมฮโดม
ฮะโดมอันนี้ถือว่าเป็นฮาเร็ม
ฮาเร็ม
ไม่ใช่โดมแต่พี่มีการไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยมีหลักฐานกระโปรงเต็มเลย
ครับ
อย่างนี้ไม่แบบถ้าเกิดคุณผู้ชมเปิดมาดูนี่บางทีนี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะคิดว่าเป็นนักร้องอาชีพ
อ่ะฮะ
งงเลยงง
ผมดูกันแล้วผมบอกว่านี่หรือครับเด็กนักเรียนม.ต้นและม.ปลาย
ตอนนี้งงงู6 ตัวงง
โอ้โหงงเยอะ
เอาให้จ่านกร้องพูดถึงความรู้สึก นะคะที่แสดงไปทั้งหมดโชว์ของเราเป็นยังไงบ้างทิ้งท้ายหน่อย เพลงสุดท้ายแล้ว
เอาใครพูดคะ
มีตัวแทนไหมใครพูด
ก็อยากจะบอก ทุกๆคนนะคะว่าโรงเรียนจ่านกร้องก็ ดีใจมากๆที่ได้เป็นแชมป์ฤดูหนาวแล้วก็การมาแข่งครั้งนี้เราก็เหมือนเราก็หวังไว้มากแล้วก็การแสดงทุกสิ่งทุกอย่างเราตั้งใจทำขึ้นจริงๆให้เหมาะสมกับถ้วยที่มีเพียงใบเดียวแล้วก็ใบแรกของโลกซึ่งเป็นถ้วยที่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพแล้วก็เป็นฝีมือการสร้างของอาจารย์เฉลิมชัย ถือว่าเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ
วันนี้ทำเต็มที่แล้ว
อยากได้
เรียกว่าน้องๆบอกแบบนี้นี่คือทุ่มทั้งตัวทั้งหัวใจหมดแล้วนะคะ
คืออยากได้ไม่อยากได้เพื่อจะมาเอาง่ายๆไม่ใช่คือเอาความสามารถมาแลกให้เรามองเห็น
ก็ถือว่าทำได้เต็มที่มากสำหรับจ่านกร้องนะคะตบมือเป็นกำลังใจค่ะ